ไม่ทำอะไรต่อเวท
อะไรนะไม่รู้อ่ะ
ขายอีโวยัง
ขายทำไมฮะ ผมจะขายทำไม
ว่าไม่เปล่าบอกที่มันถึงพี่เนี่ย
พี่รู้ยังไอเจออกแก๊งเราไปเข้าไลเกอร์
ตอนนี้เหรอ
ใช่มันไป meeting กับเขาละพี่ว่าไงไอเจอะ
อะไรนะไอที่เจไปไลเกอร์เหรอ
ถูกพี่ชาย
จบโลมันปะเอาปะ
จบโลเลยมันไป meeting กับเขาแล้วเนี่ย
ทุเรศไอที่เจเฮีย
เธอมีกุญแจตู้แกงปะ
มีพี่จะเอาอะไรพี่
พี่จะเอาของเข้า
กินอะไรพี่กินมา59พี่59เฮ้ยเดี๋ยวจบโลมันเลยนะเว้ยไอที่เจอ่ะกูไม่พอใจอย่างหนักเลยเวทน้องชาย
อะไรนะ
59 59
แป๊บนึง
เล่นเมืองหลัก
59
เดี๋ยวพี่กินอะไรพี่ชายพี่เก่งกัน
ก็ที่นู่นมันเป็นสคริปต์เก่า
ก็เรื่อง
อะไรพี่
เรื่องก็เรื่องแต่ฟันใช่หัวใจ
พี่อย่าเหลืองพี่ไทย พี่อย่าตัวฟันเหลืองเลย เฮ้ยพี่วันนี้มี
ไม่จะร้อนตัวทำไมอ่ะ
เทสดิมาได้ของเหมือนกันเทสก็เทสได้ของเหมือนกัน
นั่นแหละเทสได้ของเหมือนกันใช่ใช่เราเล่นธนาคารด้วย4 ทุ่มปะ
แต่
กระสุนแก๊งมีให้เบิกก็เปล่าวะ กระสุนแก๊งมีให้เบิกไหมว่า
กูไม่มีปืนกูไม่ได้วุ่นวายกับกระสุนเลยน้อง
ไม่ขึ้น
กูมีแต่ปืนตัวเองกูมีแต่ปืนตัวเอง
กระสุนไปเอากับพี่ตินพี่
การที่เราต้องทำอะไรสักอย่างเราต้องจริงจังกับมันนะเว้ย
เฮ้ย
อย่างเช่นถูฟันอะถูนานๆหน่อยนะน้อง
โอ้ทำไมอ่ะพี่
ไม่งั้นมันก็จะเหลืองอยู่แบบนี้
โอ้โห
เลิกเจนี่เอาไงเดี๋ยวเวท
อะไรวะ
อ้าวทำไมพี่เจเขาทำอะไรพี่
มันจะไปเข้าไลเกอร์แล้ว
ฟังช็อกเลย
เฮีย
มันไป meeting กับเขาเหรอ
เออ เลี้ยนจัดเลยเออ
ไอ้เหี้ย
มันไป meeting เขาแล้วหน้าเป็นแบบ
มันรักกันมานานแล้วไม่รู้หรอน้อง
โอ้โห งี้ก็ได้เห็นท่าแท้ของมันดีไลเกอร์อ่ะ
เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีเวท
จบโลเลยทางนั้นอ่ะ
พี่เบนต้องจัด
อันนี้จบโลบวกไอ้นี่ป่ะ บวก
เอาของให้ผม
เอาแม่งสุดทางป่ะเอาป่ะ
เออเอาสุดทางอันนี้กู
จบโลมันแล้วก็เอามันสุดทางป่ะแบบตัว
คุย อ้างว่าไม่มีเวลาอีก
ไอ้เหี้ยอ้างไม่มีเวลาแล้วออกไปแบบคนตาแบบคนออกไปตายนะไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้โห
งอมจัดอ่ะเสียงตอนพูดโคตรงอมอ่ะจะออก
โอ้โห
ลูกน้องกูไม่สนไอ้เหี้ยออกไปเข้าแก๊งอื่นเหี้ยแล้วบอกไม่มีเวลาคุย
โอ้โห
แก๊งไหนแก๊งไหนใคร
จบโลไม่ว่าไอ้เหี้ยเราจบโลไม่ได้นะเว้ยมันจะมีสัญญาอยู่นะไอ้เหี้ย
ได้ทั้งไอ้คอมทั้งไอ้เจอ่ะ
แล้วกลับมาเดี๋ยวแทงแม่งจริง
แม่งเลี้ยงเสียเขา
กูยิงพูดเหมือนยิงยุอ่ะ
เสียเขาเปลือกจัดเลย
มันเข้าไลเกอร์
เจนพี่ใจเย็นพี่
เข้ายังมันเข้า
ยิงพูดเหมือนยิงยุเจนพี่ใจเย็นพี่
มันเข้ายัง
meeting นี่ใช่ไหม
ผมบอกไว้สัญญาผู้หญิงคนนั้นยังอยู่นะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูจบโลมันเองเพื่อนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูจบโลมันเองไอ้เหี้ยน่ะ เฮ้ยไปหามีดมาดิ
ใจเย็นใจเย็นเจน
ไอ้แบ็คเอามีดมา
เจนเจน
เอามีดมาจะล้อหินปูน
ปล่อยมือมีดมาไอ้เหี้ย
หินปูนเอามีดมา
เหี้ยไม่เอามีดมาไว้สัตว์เหี้ยแบ็ค เฮียดิ บอกว่าให้เอามีดมา ก็เวทบอก ไอ้เฮียนี่คนออกไปแบบคนตายนะเว้ยเนาะ
จริง
ไม่คนออกไปแบบมีชีวิตอ่ะ
นะเว้ยอุตส่าห์เช็ดตูดเช็ดอะไรให้
จะมีตีไหมเดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันบ้านให้
พี่เติมไปก่อนก็ได้พี่
เมื่อวานเก็บตังค์เด้อ
เก็บอะไรพี่
กูถามมึงเนี่ยไอ้สัตว์
เมื่อวานไม่ได้ตี
ไอ้เหี้ย
เรื่องอะไรพี่
เลขอะไรไทย
กูยังไม่เก็บกูไม่มีฟิล
เอาเลยไอ้สัตว์ถ้าพอเขาทวงบอกว่ากูไม่เก็บไม่จ่ายอีกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูไม่มีฟิล
ใครรับไปหน่อยไหมเปิดบ้านอ่ะ
ทำอะไรดีวะ
กุญแจบ้านไหม
เฮ้ยไปจบโลไอ้เฮียเจดิไปเอาศพมาดิ
20ครับ120
เฮ้ยมึงโพสเรียกไอ้เจมาดิ
มันมาไม่ได้ตอนเนี้ย
มึงโพสเรียกไอ้เจมาดิให้มันขย่มฝันมันหน่อยวะ มึงโพสดิไอ้เวท
มันคงอยู่ให้อ่ะ
ไม่โพสเขย่ามันก่อนโพสเขย่ามันก่อนฟอร์มเอามาคุยเล่นๆก่อน ไอ้เจเป็นไงมั่งวะน้อง คิดถึงนะเว้ย
เจเหรอ
เออได้ข่าวว่ามันจะไปเข้าไลเกอร์นี่
เออมันอยู่ในเมืองแหละ
ใช่เหรอพี่ชาลิฟมันยังอยู่อีกเหรอ
กูโคตรเกลียดเลยด้วย
วันที่เราตีกันมันก็ยังอยู่เลยพี่ขับรถชนกับมันอ่ะ
มันอยู่ก็วันก่อนกูซ้อมต่อยมันก็ยังมาต่อยด้วยกันเลย
กูโคตรเกลียดเลยนะเว้ยเฮียอ้างไม่มีเวลา
แล้วก็อยู่แก๊งอื่นใช่ปะ
เฮีย สันดาน
ชลีฟ
อ่ะ เออ
เฮียอะไรอีกเนี่ย
เยอะนะไอ้เหี้ยเรื่องนะ เรื่องแบบ108,900ไอ้เหี้ย
พี่ชลีมีเรือไม่ใช้ไหมครับพี่
เรือไม่ใช่เหรอมี
ใช่ใช่ใช่ผมจะเอาไปเก็บแร่ขายครับพี่
ได้ เช่านะปล่อยเช่านะ
อ่ะเท่าไหร่พี่วันละเท่าไหร่
ดูอ่ะเขาปล่อยวันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เลยพี่
250 โลอ่ะ
ไอเจมันจะไปไหนอีกอะ
เดี๋ยวพี่บอกแล้วกัน พี่ดูก่อนว่าอยู่หรือเปล่าว่า
แล้วมึงรู้ได้ไงมันจะไป
ไม่ได้ละ
กูไม่รู้เห็นไอเวทมันพูดนะ
ไม่ให้มาก่อน
ใช่เหรอไอเวท
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟเหาะเลยอ่ะ ไล่ไปไล่ไปแล้วก็ถึงบางบ่อ นี่แหละถ้าแท้งคนมันเริ่มออกมาละ เวทเอ้ย
เจนไม่ได้
พูดแล้วโมโห เฮีย
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวตามให้
จะพักแล้วนะเออทุกคน ไม่ได้เป็นกับกูพักแล้ว หาใครแทนไม่เดี๋ยวหาใครแทนสล็อตกูเลยเดี๋ยวกูพักแล้ว
เหี้ยอะไรคือเดี๋ยวเล่ามาดิ
เป็นอะไรอีกอ่ะ
อาเธอร์มานี่
เลยมานี่เลย
มานี่เลยพี่เรื่องนี้เรื่องเลยพี่
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ พี่อาเธอร์
อะไรวะเรื่องอะไรวะ
ล้างบ้านล้างบ้าน ล้างบ้านพี่อาเธอร์ได้อยู่ไหนอะหาล้างบ้านไปดูล้างบ้านยัง
มีคนจอแก๊งพี่
เดี๋ยวกูพักแล้ว
ไหนอะ
ทุกคน
พี่อาเธอร์
ข้างนอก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 
เธออยู่ไหม
พี่จูโฮเจนพี่ชายเป็นไรเนี่ยน้อยใจอะไรก็บอกกันก็ได้พี่ชายเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ได้น้อยใจแย่กูจะไม่หยุดกูจะ
ไม่พี่
แต่ว่า
หยอยชานชัยเอาใช้ไปเปล่า
ใครจะเอามรดกมาเชบวก5
อะไรสัตว์กูพักเฉย
ไม่เขาให้จบโลแล้วตอนเนี้ยพี่จู
ตอนเนี้ย
จะไปใช้ชีวิต
ไอ้เหี้ยนี่ครั้งมีแค่อย่างเดียวไอ้สัตว์กินตับเด็ก
ให้ผมนะพี่จู ไปรำไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเชบวก5ผม
ไปรำเหรอ
โอ้ยเลิกรับพี่
นี่จะไปเป็นดาว TikTok เหรอ
ไม่มันสุด
พี่จะไปขายเสื้อพี่จะไปขายเสื้อจับลิขสิทธิ์
เพลงแดนเขาอะอะไรนะที่ตอนพูดตอนต้นอะมันพูดว่าไงวะ
ได้ที LGR แล้วกัน
มันร้องไงวะ
อันนี้
หยอกหยอก
แล้วทรงเหี้ยของ
แค่มันเริ่มแบบบางทีมันแบบมันก็เริ่มแบบที่มัน เริ่มแบบนี้ละ เริ่มละ
อ๋อคือติดใช่ไหมติดอะติดถ้ำหรือไง
อะไรกูไม่เคยติดนะโทษทีกูซื้อสดตลอด
เฮ้ย
เหรอ
เออ ทำไมอ่ะ คนซื้อไม่ได้ผิดเว้ยดีกว่าไปย่ำยีหัวใจเขานะเว้ย
มารับบ้างดิมารับไปกินตับหวานบ้างดิ ไม่รับไปกินตับหวานนะมีรถอ่ะ
เออได้หมดอะ
รู้ มันเมื่อวานบอกว่าพี่เซิร์ชเขาแซวอ่ะโอ้ผมขำลั่นเลย ที่พี่เป๊ปเขาให้ไปหาเนี่ยหาคนพากต่อยอ่ะ
เสียงน้อง
ไม่เป็นเสียงตีมก่อน เป็นเสียงตีมยัง